สวัสดีครับนะครับ เช็คเสียงนะครับเช็คเสียงก่อนได้ยินเสียงไหมนะครับ เทสเสียงก่อนนะครับ สวัสดีครับ
นะครับ
เสียงชัดเจนเนาะ
เสียงก่อนนะครับ
ผมเช็คเสียงนะครับเช็คเสียงชัดเจน
สวัสดีครับ นะครับ เสียงชัดเจนเนาะเสียงก่อนนะครับ ผมเช็คเสียงนะครับเช็คเสียงชัดเจน นะครับ เสียงชัดเจนเนาะ
รอพักพวกเข้ามานะครับ สวัสดีต้อนรับนะครับ
พวกเข้ามานะครับ สวัสดีต้อนรับนะครับ พวกเข้ามานะครับ
นะครับก็ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับ ได้ยินไหมครับได้ยินผมไหมนะครับชัดเจนนะครับ เช็คเสียงนะครับ
ได้ยินไหมครับได้ยินผมไหมนะครับชัดเจนนะครับ
โอเคแล้วนะครับ
เช็คเสียงนะครับ ได้ยินไหมครับได้ยินผมไหมชัดเจนนะครับ
โอเคแล้วนะครับ
เช็คเสียงนะครับ
ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่นะครับ
ชัดเจนนะครับ เช็คเสียงนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่นะครับ
ใครเข้ามาแล้วบ้างนะครับ มีใครเข้ามาแล้วบ้างนะครับ รอพักพวกสมาชิกเข้ามานิดนึงนะครับเดี๋ยววันนี้ไลฟ์หัวข้อใหญ่ๆเลยนะครับหัวข้อยาวๆเลยนะครับว่าทำยังไงเราจะเพิ่มรายได้10 เท่าได้จากอาชีพรับเหมานะครับ
เดี๋ยว ใหญ่ๆยาวเลยนะ จะเพิ่ม
สะดุดไหมนะครับ ถ้าสะดุดเนาะถ้าสะดุด เดี๋ยวผมไปไลฟ์ในเพจเนาะไปไลฟ์ไอ้นี่ใหม่นะ
สะดุด สะดุด ดุดเนาะดุดเนาะถ้าเดี๋ยวผมไปไลฟ์ในนี่ใหม่นะ
เดี๋ยวผมปิดไลฟ์แล้วเดี๋ยวผมเปิดไลฟ์ใหม่เนาะมันสะดุด
เดี๋ยวผม ไลฟ์ใหม่เนาะ